สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LIVEอนิจินพบปะ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำการทดสอบระบบเดินทางในโลกการ์ตูนอนิจิน เดี๋ยวต่อไปนะครับ เมื่อเราเปิดประเทศแล้ว แล้วเราก็มีเส้นทางทางเรือ และทางสายการบิน เราก็จะมาสามารถเล่นคอนเทนต์ระหว่างประเทศกันได้ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังทดสอบระบบการเดินเรือของประเทศพายอน ไปสู่โคโลเซีย นี่ครับ เส้นทางเดินเรือนี่มันก็จะง่ายหน่อย เพราะว่า อุ้ยมีคนส่งกุหลาบให้ขอบคุณครับ เพราะเราสามารถไปในน่านน้ำสากลได้เลย ก็อาจจะอ้อมหน่อยถ้าเกิด ก็ต้องอ้อมแหละ ถ้าเกิดไปประเทศไกลๆ ก็ไปตามน่านน้ำสากล แล้วก็เข้าสู่ประเทศที่เราทำการค้าด้วย หรือขนส่งมวลชน ก็นั่งเรือก็นานหน่อยเนาะ ถ้าเกิดจะนั่งเรือโดยสาร <laughs> ส่วนสายการบินนะครับ อันนี้ที่โคโลเซียทำไว้ก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้เนาะ มันดูเป็นป้ายรถเมล์เยอะไปหน่อยอ่ะ จริงๆเราสามารถบินตรงไปเลยระหว่างประเทศ แล้วอนาคตนะครับ อ่ะ สวัสดีครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ก็ถ้าเกิดประเทศไหนคึกคัก เส้นมันก็จะเต็มนี่ไปหมดเลย ทีนี้เรามาดูสายการบินนะครับ ทดสอบสายการบินกัน ตึ๊บ เราก็จะโยงเส้น ตึ๊บ ไปประเทศไหนดี สมมุติไปประเทศเดิมนั่นแหละ เราก็จะได้เห็นว่าเส้นทางเรือกับเส้นทางอากาศ อุ๊ย มันจะไม่เหมือนกัน ปึ๊บ เราก็โยงมาที่ประเทศนี้ ตึ้ม อ่า อ๋อ เขาให้ดึงไปที่สนามบิน อ่ะ ดึงไปที่สนามบิน ตึ๊บ โอเค เปลี่ยนสีก่อน เพราะสีแดงมันคือเส้นเรือ ชืบชืบ มึนไหม มึนไหม ยังไม่มีสนามบิน <laughs> เอาเป็นเป็นธงชาติไปก่อนนะ แล้วก็จะเปลี่ยนสีของเส้นทางอากาศ เปลี่ยนดิ เปลี่ยนไงอ่ะ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ <laughs> เมนูอยู่ตรงนี้ สมมติเป็นสีเขียวนะ อ่า สีเขียวดูยากเนาะ เอาสีสว่างสว่าง สีฟ้ามันก็จมไปกับทะเล สีอะไรเดียว สีม่วง เออ สีม่วงพอชัดขึ้นมาหน่อย อ่ะ ทีนี้เส้นทางอากาศมันก็จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องบินข้ามหัว ถ้าในประเทศแถบ อันนี้สองประเทศนี้นะครับ สองประเทศนี้เขาจะทำ อุ้ย มองไม่เห็น ขออนุญาตทำให้เห็น สองประเทศนี้ จะทำการบินเข้าหากัน แต่จะบินข้ามหัวประเทศอื่นไม่ได้ ถ้าเกิดประเทศในตรงแถบนี้เขามีประเทศเล่นอยู่ จะบินข้ามหัวเขาไม่ได้ ยกเว้นเสียแต่ว่าประเทศแถบเนี้ยได้ทำการมีสายการบินระหว่างประเทศไหนก็ได้ ถึงจะบินข้ามหัวเขาได้ อย่างเช่น เอ่อ ยกตัวอย่างตอนนี้เลยนะฮะ ระหว่างสองประเทศนี้ ตอนนี้เขายังไม่มีสายสายการบินที่อยู่ในตรงนี้ เขาก็จะต้องบินอ้อมเหมือน เหมือนทางเรือเลยครับ ไปตามน่านน้ำสากล แต่สมมุติว่ามีประเทศอยู่ตรงนี้ แล้วเขาทำการบินกับประเทศพายอน ประเทศพายอนก็สามารถบินข้ามหัวประเทศนี้ได้ แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีถ้าเกิดตรงนี้ไม่ได้ทำการบินกับประเทศพายอน แต่ถ้าเกิดประเทศนี้ดันทำการบินกับประเทศโคโลโคโลเซีย แม้ว่าไม่ได้ทำการบินกับพายอนใช่ไหม มันต้องแบบประเทศใดประเทศหนึ่งอะ โอเคก็สามารถบินข้ามหัวได้เลย งงไหม <laughs> สวัสดีครับพี่ก้าวครับ ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพครับ มาตอนนี้พักอยู่โรงแรมแถวรัชดาครับ พรุ่งนี้มีงานในกรุงเทพ <laughs> ขอบคุณที่มาชมกันนะครับ พรุ่งนี้เราจะได้เจอกันไหม พี่ก้าวมากรุงเทพหรือเปล่า อ่ะ สมมุติว่ามีประเทศอยู่ตรงนี้แล้วกัน สองประเทศนี้ ต้องทำสัญลักษณ์ ขออนุญาตเอามือข้ามจอ สมมติประเทศนี้ได้ทำสายการบินกับประเทศพายอน ปึ๊บ สีเหลือง จะได้ดูเข้าใจ อืม Copy แล้วก็ประเทศนี้เขาได้ทำการบินไว้กับโคโลเซีย อ่า เห็นไหม ก็จะบินผ่าน ไม่ต้องอ้อมแล้ว ไม่ต้องอ้อมแล้ว เพราะว่าได้ทำการบิน เขา อันนี้เขาเป็นพันธมิตรกับนี้ อันนี้เขาเป็นพันธมิตรกับนี้ ทั้งสองประเทศนี้อยากจะบินหากัน ก็สามารถบินข้ามลัดมาทางนี้ได้เลย ชืบ ทึบ เงียบ อ่า อ่า ตรงนี้ต้องห้ามบินข้ามหัวเขา ทึบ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 เส้นทางการบินก็จะเป็นแบบนี้ครับ <laughs> ก็ไม่ต้องบินอ้อมมานี่ เพราะว่าประเทศนี้เขาเป็นพันธมิตรกัน นั่นก็เท่ากับว่าแสดงว่าประเทศนี้ เขาก็ต้องมีสายการบินเหมือนกัน ตึ๊บ ปึ๊บ นี่เขาต้องมีสายการบินเข้าหากัน แบบนี้เส้นมันก็จะเต็มเต็มไปหมดเลย ทีนี้คนที่ทำเรื่องข้อมูลสายการบินก็อาจจะเวียนหัวหน่อยนะ <laughs> เพราะเส้นมันก็จะแบบเต็มไปหมดเลย อ่า เห็นไหมครับ เช่นเดียวกันประเทศนี้ก็ต้องบินเข้าหากัน ชึบ โอ้ยโอ้ยมันดูด ชึบ อ่า อุ้ย จะเลี้ยวไปไหน เป็นสีแดง เอ้ย สีตัวนี้ถูกแล้ว นี่ โอ้ย หลุดจอ อ่า งงไหมครับ <laughs> ดูงงนะ <laughs> เส้นทางการบินก็จะเป็นแบบนี้ เอ่อ คนข้างนอกเวลาจะเช็คก็แค่ แต่ว่ามันหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะเป็นคุมสี่เหลี่ยม ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้อยู่ดูแลระบบใน Discord แต่คนดูแลใน Discord มันจะง่ายหน่อย แค่กดที่เส้นก็จะรู้เลยว่าเส้นไหนไปไหน ตึ๊บ อ่า นี่คือสายการเส้นสายการบิน ระหว่างประเทศพายอนกับ โคโลเซีย แต่ถ้าเส้นนี้ตึ๊บ ก็คือประเทศพายอนกับประเทศสีเหลือง นี่อนาคตนะครับ เราก็จะมีเห็นเส้นสาย การเดินทางระหว่าง การบินและเรือ อ่ะโคโลเซียมาแล้ว โคโลเซียเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวนายอาจจะต้องเป็นคน นายเนี่ยแหละ ต้องเป็นคนทำ ประมาณนี้ครับ นี่เราไลฟ์มากี่นาทีแล้ว สิบกว่านาที โอเค จบการ พาเล่น อ่ะ อีกนิดหนึ่งก็คือ ส่วนเรื่องเอกสาร การทำเข้าห้อง มายื่น เปิดเส้นทางการเรือหรือสายการบิน ก็เดี๋ยว ต้องรอดูกันอีกทีฮะ แล้วแต่ว่าโคโลเซียเขาจะสะดวกเล่นแบบไหน มันก็อาจจะแบบข้อมูลเยอะหน่อยก็อาจจะหาหาช่องทางที่ให้มันเล่นง่ายที่สุด ครับ ไหนพี่ทำผิดที่คืออะไร อ๋อ โอเค ให้มันไปที่สนามบินใช่ไหม อืม ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆอันนี้ก็ต้องมี สนามบินนะ สนามบินอยู่แถวๆนี้แหละ อ้าว โทษทีหลุดจอ สนามบินอยู่แถวๆนี้ อ้อ และอีกนิดนึง เวลาเราก็กดค้นหาประเทศในสายการบิน เห็นไหม ตรงนี้เราจะใช้เครื่องหมายลบ แล้วก็ เลขประเทศ มันก็จะ search มา บริเวณประเทศนี้เลย แต่ถ้าเกิดไม่มีเครื่องหมายลบ เรา search ประเทศ มันก็จะไปที่ เอกสารก่อตั้งครับ ถ้ากดเครื่องหมายลบเนาะ มันก็จะ เราก็จะได้ไปดู สายการบิน เส้นทางเรือ แต่ถ้าเกิดไม่มีเครื่องหมายลบ แล้วก็เป็นรหัสประเทศ มันก็จะไปที่ประเทศที่เราค้นหาใน เอกสารก่อตั้ง อ่ะ หมด การนำเสนอ ทดสอบระบบเส้นทางการเดินทางครับ ต่อไปเรามาพูดคุยกันก่อนนอนครับ อีกสักเล็กน้อยสักสิบนาที ใครจะเข้ามาพูดคุยกัน ส่วนใครไม่ไหวก็นอนก่อนได้ครับ เดี๋ยวก็จะเอาไลฟ์นี้ไปลงที่ YouTube นะฮะ เอาโคโลเซียมาก่อนเลย เผื่ออยากจะพูดอะไร
ผมมาแล้วพี่
สวัสดีครับโคโลเซีย
ตกใจนึกว่าเสียงหาย
ฮัลโหล
ยังอยู่ครับพี่ยังอยู่
พูดแล้วเหรอ ทำไมเสียงไม่ออก
อ้าว
อุ้ย
อ้าวเดี๋ยว
อ๋อเบาเสียงไว้
พี่
สวัสดีครับ
พี่เป็นไงพี่โจทย์คณิตศาสตร์ที่ผมให้พี่อ่ะเพิ่มพูน
โอเค โอ้ย
ผมผมเห็นพี่อ้วกเลยอะ
อืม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 
มันไม่แปลหรอกพี่ผมอยู่มสามแล้ว
อย่าเพิ่งนอกเรื่องสิเดี๋ยวคนอื่นเขามาดูไลฟ์เขาจะงงเราขี้พี่ขี้เกียจกดเข้าไป insert ภาพว่าเจ้าพูดถึงอะไร
เคเคพี่ คือธงที่พี่อ่ะเอามาใส่กับธงผมมาพี่อันนั้นมันธงประเทศนะพี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับ เออสัญลักษณ์อะไรพวกที่ผมระบุไว้อะตรงฝั่งมุมซ้ายอะพี่
ครับครับเข้าใจครับเมื่อกี้อธิบายเร็วๆไงก็โยงโยงไปก่อน
จริงๆผมก็อาจจะใส่ธงอีกเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าหากมันจะได้ระบุชัดเจนไว้เลยว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นประเทศของใคร แต่ตอนนี้ผมยังทำไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใช้คอมพรุ่งนี้ก็ทำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมต้องไปเที่ยว
อืม อืม เฮ้ยเที่ยวไหน
ดรีมเวิลด์
ไอ้ยะ
โรงเรียนเขาพาไปเฉพาะกิจเต็ด
ก็อย่า อย่าเพิ่ง อ่า โอ้โห
เออแล้วพี่และสีแดงกับสีเหลืองคืออะไรอ่ะจุดสองจุด
เอ้าแสดงว่าเจ้ามาไม่ทัน ที่พี่อธิบายตอนแรก
ถูกต้องแล้วมาไม่ทันครับพี่หมูยออุบล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดู
หมูยออุบลเขาบอกว่า เออพี่อ่ะแอบไลฟ์สดกำลังเล่นเกมอยู่เลย
<laughs> ก็เดี๋ยวไปดู ไปดูย้อนหลังก็ได้เนาะว่า สายการบินมันจะบินข้ามหัวไม่ได้แล้ว
เอ
สอง
อมาทิโอเซียฉันใส่แกไปแล้วนะในติดดาวอ่ะฉันใส่แกไปแล้ว
สีเหลืองกับสีแดงแล้วยกตัวอย่าง
มาทิโอเซีย
อ่ะเดี๋ยว โคโลเซียพี่อยู่น้ำเดี๋ยวให้โคโลเซียมาคุยกับ โคมันเซียไปก่อน
โอ้โหมันเสียหายไปไหนยังไม่รู้เลยพี่
ออกหายไปแล้วเหรอ
อ้าวยังอยู่นี่หว่า
อ่ะคุยกันไปก่อนที่อยู่น้ำ
สวัสดีคุณมันเซีย ทำไมแกจะระเบิดเครื่องบิน วาย
ไม่ผ่าน
เออ ติดแล้วติดแล้วครับมาทิโอเซีย อะไรเนี่ย สวัสดีครับผมโดนัลด์ทรัมป์ผมขอเก้าสิบเพื่อกลับพัทยา
อิจฉาคนบนหัวว่ะ
เดี๋ยวเราจะอยู่กันอีกแป๊บนึงแล้วก็เข้านอนเนาะ
สายการบินอ่ะไอที่ผมเพิ่มไอหมวดหมู่นั่นน่ะจริงๆผม inspiration มาจากสาม Discord ไปเลย มันไม่มีอะไรหรอกคือ ด้วยที่บางคนเขาเล่นบริษัทไงผมตอนนั้นอ่ะเห็นคนเขาเล่นเป็นเอ่อสายการบินแล้วเขาเล่นแบบอย่างเงี้ยอะพี่ วิดีโอเครื่องบินอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย ชอบมันน่าสนใจดี
อืม
ก็เลยกะว่าจะเพิ่มแต่ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะดีแบบ ไม่ใช่สิมัน อาจจะระบุไปอีกแบบเพิ่มเติมอ่ะมันจะได้แยกว่าคนเนี้ยเล่นเป็นประเทศหรือไม่หรือว่าคนเนี้ยเล่นเป็นบริษัท ก็เอาไปแยกอีกส่วนหนึ่ง
โอ้ยไม่ต้องล็อกมันเยอะแยะไปคนทำระบบจะมึน
ไม่ไม่พี่คือสมมติว่าผมจะไปคุยกับคนหนึ่งใช่ปะพี่ แล้วเขาอะดันมีบริษัทมีผู้เล่นบริษัทสักพักผมเผลอไปแท็กบริษัทมาอีกโอ้โหอันนี้ผมงงเลย ใคร
ไม่งั้นก็ อาจจะแบบว่าคนที่มาเล่นบริษัทใช่ไหม
ใช่พี่พี่พี่ลองไปดูเออแต่
อย่างพี่ พี่ฟังก่อนเด้เจ้าชอบพูดแทรกเดี๋ยว
โทษทีพี่มันก็อย่างนี้แหละพี่ปกติของผมเอง
เอ้ย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนถ้าแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากคุยด้วยนะ
โอเคครับพี่เดี๋ยวโอเคครับพี่เดี๋ยวครูเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำงี้เป็นสันดาน
ฟังให้ เวลาฟังอ่ะ เออเวลาฟังอ่ะให้คนที่พูดเขาพูดจบประโยคก่อนแล้วเราค่อย พูดต่อ
โอเค
อืม อ่ะ ทีนี้เรื่องชื่อชื่อใน Discord เนาะอย่างพี่อะมันก็เป็น เอ็น เจ หนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมแล้วถ้าเกิดคนมาทำบริษัทมันก็ต้องหนึ่งศูนย์หนึ่งไปด้วยใช่ไหมเราก็เวลาแท็กมันจะสับสนใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว
อ่ะ ถ้าอย่างนี้เอาแบบนี้ไหม คนที่เป็นประเทศอ่ะก็จะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่วนคือคนที่จะมาเล่นต่อจากคนที่เป็นเจ้าของประเทศอ่ะไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือจังหวัดอะไรเงี้ย คนที่มาก่อนอ่ะ เราก็จะเป็นขีดหรือจะเป็นทับดี ก็เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง ขีดหนึ่งคนที่เป็นประเทศต่อไปอ่ะ อ่ะอย่างเช่นเอาประเทศประเทศของเจ้าเลยแล้วกันมีเยอะดิ
โอ้โห
อ่ะสมมติอันนี้อันนี้ของเราเนาะ
ได้ครับ
เราของเรามันเป็นนี่นี่อยู่แล้วรหัสเท่าไหร่อะมองไม่เห็น
หก หนึ่งสี่หกหนึ่ง
สี่ หกสี่หนึ่งเอ้ยสี่หกหนึ่ง อ่ะ ของเราอ่ะมันก็ต้องเป็นชื่อใน Discord สี่หกหนึ่งอยู่แล้วใช่ป่ะสมมติว่าคนนี้มาคน
ถูกต้องแล้ว
คนนี้มาเล่นเป็น เขตจังหวัดใช่ไหมเขามาเป็นคนแรก ก่อนพวกนี้ ก็เป็น หก สี่หกหนึ่งขีดหนึ่งก็แปลว่ามาเล่นในประเทศเราคนคนที่หนึ่ง
แต่เดี๋ยวผมอ่ะ
นี้ก็สี่ขีดสองขีดสามขีดสี่อ่ะต่อครับ
เดี๋ยวก่อนผมว่าผมรู้แล้วคือบางคนอ่ะพี่ที่ผมอะไปดูมา เขาจะมีชื่อบริษัทอยู่แล้วในชื่อบางคนก็อาจจะไม่ต้องแยกก็ได้ แต่ถ้ามันจำเป็นต้องแยกจริงๆอ่ะ อย่างเช่นมันจะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะพี่ตรงคอนคอนซูอ่ะพี่ มันมีคนหนึ่งพี่ลองไปดูสิ ตอนนั้นน่ะผมอ่ะหาสมาชิกอยู่แล้วผมกำลังหาอยู่ว่าใครคือประเทศ มันหาไม่เจอ นั่นไงพี่ ฝั่ง ขวามืออะขวามือข้างบน นั่นเลยพี่ คนนั้นเลย
ทำไมครับ
คู่แข่งผมเองแหละ หยอกหยอกคือเขาอะมีบริษัทเยอะ แล้วผมอะจะหาคนนั้นน่ะซึ่งคนนั้นน่ะคือคนที่เล่นประเทศแต
อืม อืม่
แต่แต่ประเด็นคือผมหาเขาไม่เจอ เพราะว่ามันมีสามคน
แล้วชื่อเขาก็ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเป็นอันไหน
ไม่รู้เลยครับ
แล้วอีกสองคนเราเราเจอเขาไหม
ไม่เคยเลยไม่เคยเห็นเลยแต่
ใน Discord อะนะ
แต่ในสมาชิกกับผมเห็นและเขาก็ได้ยศด้วย
เห็น เห็นของคนไหนสามคนนี้เห็นของคนไหน
เออผมอะไม่เห็นทั้งสามเลยเขียนแค่ เอ เอ็น เจ แปดสองศูนย์ เพราะว่ามันไม่
เอ้าไม่เห็นเราก็ ไม่เห็นเราก็สามารถลบได้เลยสิแปลว่าเขาไม่อยู่แล้ว
ไม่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 อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้วคือ เดี๋ยวก่อน โอเคโอเคคอมมันเสียช่วยด้วยเราเป็นออทิสติก
อะไรของนายต้องการอะไรครับ
ขอโทษพี่
ก็ทีนี้นะครับสำหรับที่ประเทศอื่นอะมาห้อยกับคนอื่นเนี่ย ถ้าประเทศนี้เขาหายไปอะ เท่ากับประเทศนี้จะโดนลบ สำหรับบริวารก็ต้องโดนลบไปด้วยเลย อันนี้เป็นข้อเสียของการ
อ่าแต่ว่าตอนเนี้ยผมอะรู้แค่ว่าตอนเนี้ยแปดสองศูนย์นะยังอยู่ แค่ว่าผมอะหาเขาไม่เจอคือแบบหาตัวจริงอะไม่เจอ
อ๋อไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยู่กันไปก่อน เดี๋ยวไว้อนาคตเวลาเรามีผู้นำทวีปอะครับ เราก็จะมีให้ให้ผู้นำทวีปอะในหนึ่งเดือนอะอาจจะแบบว่า นัดเช็คชื่อกันครั้งหนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วตอนนั้นแหละครับก็จะเป็นการลบประเทศออก สำหรับคนที่ไม่อยู่ ทีนี้ประเทศมันก็จะหายไปหายไปสำหรับคนที่ ไม่เล่นแล้ว แล้วไม่ได้ทำอะไรกับ Discord นี่แหละ หน้าที่ของผู้นำทวีปนาทีปครับผม
ตอนนั้นพี่บอกว่ายาที่หรือว่านาที่ผมยังไม่รู้เลยว่าอันไหน
นาทีปครับ นาก็นายกอ่ะ
อ๋อ
เออนาที่แปลว่าผืนใหญ่นา
ตอนนั้นน่ะพี่อะ อ๋อ
อืมทีปก็คือทวีปนั่นแหละ
นั่นไงพายุหิมะมาอีกแล้วแต่อยู่ตรงกลางนี้
โคมันเซียอยู่ปะเนี่ย
หายตัวไปแล้ว
ครับ
ครับ โอเค หาคนคุยด้วยต่อใครกันอยากเข้ามาคุยกับเรา
เอาหมูยออุบลมา
โยโย่
โย
มาแล้ว
โอ้ยตอนนี้ตอนนี้แอบแม่เล่นนะครับ
เออใช่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันพี่หลังจากผู้นำทวีปเสร็จก็จะเป็นเอออุกกาบาตใช่ไหม ตรงกลางนี้บะ ยังจำได้อยู่เลย
จริงๆพี่จะอธิบายตั้งแต่เมื่อวานน่ะแต่เองพูดแทรกอยู่นั่นเลย
นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่ โคโลเซียคอ
ที่พี่พูดว่าพี่กำลังจะตัดสินใจว่าจะ อาจจะเร็วขึ้นเพราะว่าพี่กำลังจะยกเลิก Adobe พูดได้ Adobe เองก็เปลี่ยนเรื่องเมื่อวานน่ะ <laughs> ก็เลยพูดไม่จบพูดพูดไปสองรอบ ได้แต่ว่า Adobe เข้าใจไหมครับ
ครับขอโทษครับคุณครูพาชรพยนต์ดูตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ
โอ้ขนาดนั้นเลย
เนี่ยเวลาเวลาเองพูดใช่ไหมพี่ก็ต้องรอให้เองพูดจบประโยคแล้วถึงพี่จะพูดแทรก เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจครับพี่
แม้ว่าเองจะพูดอะไรไม่รู้ยาวๆเนี่ย
ครับขอโทษครับคุณครู
<laughs> อ่ะครับมาเข้าเรื่อง เอ่อทั้งหมดเนี้ยอันเนี้ยพี่ทำในของ Adobe เนาะในชื่อว่า Illustrator แล้วก็ ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายรายปีปีละหมื่นสาม พี่จ่ายมาสองปีละปีหน้าพี่ว่าพี่จะไม่จ่ายละ เพราะว่าตัดต่อตอนนี้พี่ก็ไปใช้ พี่ไม่ได้ใช้แทบไม่ได้ใช้คอมตัดต่อแล้วตัดต่อวิดีโออ่ะพี่ใช้ iPad ใช้โทรศัพท์พี่ก็ไปใช้แอป CapCut มั่งหรือว่า Final Cut Pro ใน iPad บ้างอะไรเงี้ยเท่ากับ Adobe Premiere Pro ที่ตัดต่อพี่ก็เลยแทบไม่ได้ใช้ ส่วนโปรแกรม Animation เมื่อก่อนพี่ใช้ Adobe เอ่อ Animate ของ Adobe ใช่ไหม แล้วพี่ก็เปลี่ยนมาใช้ใน iPad แล้วเพราะว่าเออหน้าตารูปแบบมัน มันใช้เทคนิคเดียวกันก็คือของเอ่อ Toon Squid ก็เลยเอ้ย Adobe ถ้าเกิดเราไม่ต้องใช้มัน เท่ากับเราไม่ต้องมีรายจ่ายรายปีหมื่นกว่าบาท ก็ดีเหมือนกัน ซึ่ง มันก็จะหมดสิงหานี้แล้วเท่ากับว่า พี่อาจจะต้องทำแผนที่นี้เร็วๆไม่งั้นพี่จะไม่มี Adobe ในการ ทำแมปบริเวณนี้เพราะพี่อยากจะเปลี่ยนตรงนี้ อยากเล่นแบบตูมแล้วแผนที่เปลี่ยน คือหนึ่งคอนเทนต์ที่อยากเล่นในในช่วงที่สร้างแผนที่ตอนแรกๆก็เลยหาสักจุดหนึ่งที่แบบว่าจะเอาอะไรมาลงบุ้ม
แล้วพี่
<laughs>
ดันเป็นทวีปที่คนเขาอยู่น้อยด้วยนะ
อ่าก็แน่นอนเราก็ต้องเลือกประเทศที่แบบว่าจะผลส่งผลกระทบน้อยที่สุด
เออพี่แล้วไอ้ที่มันจะเปลี่ยนแปลงก็แค่การนิฟใช่ไหมพี่
ใช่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 
คอนคอนซูไม่เกี่ยวเอ๊ะคอนคอนซูไม่เกี่ยวโอ้โหภาษาไทยเราเกรดหนึ่งไปแล้ว
เมื่อก่อนพี่เคยเล่นแบบคอนเทนต์นี้ไปรอบหนึ่งแล้วถ้าใครมาตอนแรกๆจำได้ไหมที่แบบว่าแผ่นดินจะเคลื่อน
อ๋อ
แล้วทุกคนก็บอกว่าแทบไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ตอนนั้นน่ะผมอะมาดูแล้วพี่ผมมาเปรียบเทียบมาผมพบว่ามันเหมือนแบบ มันเพิ่มเกาะอะ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งมันจะเหนือไหมเนี่ยเมื่อก่อนแผลเมื่อก่อนบางทีบางบางทวีปแบบมันติดกันเกินไป พี่ก็เลยให้มันระเบิดที่เป็นแนวภูเขาไฟระเบิดแนวแผ่นดินแยกอะก็เพื่อที่จะให้สองทวีปมันห่างกันไว้หน่อย
อ๋อ โอเคห่างกันหน่อย
ไม่งั้นมันติดกันใช่ว่าตอนแรกพี่วางวางตำแหน่งแบบว่าบางทีไอ้ทวีปนี้กับทวีปนี้มันชิดเกินไปอะไรเงี้ย
พี่รู้ปะ ตอนเนี้ยกะว่าจะเพิ่มเออพายุทอร์นาโดจนมันลืมไปว่ามันก็คือลมพายุเหมือนกันก็เลยไม่ได้เพิ่ม
<laughs>
ดีเลยพี่ไม่ได้เพิ่มเพิ่มปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นผมยังไม่รู้เลย
อู้จะสี่ทุ่มละเดี๋ยวให้อีกสองนาทีอะใครอยากเข้ามาส่งเข้านอน นี้จะเป็นการส่งเข้านอนแล้วนะเพราะเดี๋ยว
โคมันเซียโคมันเซียอยู่ไหมเดี๋ยวเราจะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ต้องอาบน้ำพรุ่งนี้มีงานแต่เช้า
โคมันเซียโคมันเซียอยู่ไหมเดี๋ยวเราจะ happy birthday ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มาส่งเข้านอนกันนะครับทุกคน
Happy birthday
สวัสดีจ้า
ที่หนึ่งอ้ายเขาเมืองในเวียงที่หนึ่งอ้ายเขาเมืองคูเมือง
อ๋ออ๋ออ๋อ
คำว่าสกุลเงิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เสียง
แต่ว่า
ครับ
น่ารัก
แล้วแต่ภาคด้วยทุกคนนอนหมด
ครับครับครับ
ไม่ต้องบิน
แล้ว เราเล่นที่มืดอยู่
ให้สูงอย่างใครเขา
ผมอาจจะเด็กสุดในนี้เลยก็ได้เพราะผมอยู่ปห้า
โอ้โหเดี๋ยวก่อนโอ้โหอเมริกาโอ้โหรู้จักเฟซเราด้วยโอ้โหตายแล้วกูกูไปเช็ค
อยู่ทวีปอะไรกันครับเนี่ย
พี่พยอนครับ
เฟซบุ๊ก
คุณยังจำผมได้หรือเปล่าครับ
ครับ
ผมคือสาธารณรัฐแดงแลนด์นี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ย้ายช่องแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
ไปเป็นประเทศอะไรล่ะ
ก็แดงแลนตรงเออ
อืม ตอนนี้เหลือหนึ่งนาที
โยเปียวไง โยเปียวตะวันออก
แป๊บนะ ดูก่อน
อื้อหือจำได้ด้วย
ตอนนี้ได้ย้ายช่องแล้ว แต่ว่าสำหรับในอันนี้จริงก็ยัง
เฮ้ยตะวันตกตะวันตก
เล่น
โอเคสี่ทุ่มแล้วยินดีด้วยเย้
เล่นเล่นแดงแลนด์อยู่
สี่ทุ่มแล้วจ้า
สี่ทุ่มแล้วไปไปเข้านอนไปฆ่าหมู
แลน พี่พี่พี่
ใช่
แลนเหนือแต่อยู่แต่อยู่แต่อยู่ตรงทิศใต้เนี่ยนะ
ไม่แปลกไม่แปลกเรื่องปกติ
แล้วแลนใต้ก็ต้องอยู่ทิศเหนือใช่ปะ
ไม่รู้
เออแต่
ไม่เป็นไรแกไม่รู้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำให้ <laughs> อย่าอย่าอย่า
อ่าใครจะส่งเข้านอนครับ
ชื่อนั่นแหละ
โอเคอะระหังสัมมาสัม
เขาว่าอันเดอร์อยู่ใต้
เสียงผมแหบ
พุทโธ
แต่เขาจริงแล้วอยู่
นิดนึงเพราะว่าผมเป็น
รอ
ตอน
ภูมิแพ้
อย่างเดียว
เหนือ
รอเขาตรวจเอกสารยื่นติดติดดาว
นอดแหลนมาก
โอเคคำพูดสุดท้ายนะ Happy birthday to you
เอ้าเอ้า
เป่าเทียน
รอเขาตรวจเอกสารยื่นติดดาวเนี่ย
Happy birthday ใครนี่
อ่าพร้อมจะยื่นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแกมายื่นให้เราก่อนก็ได้นะในอันนี้จิน
ไป
เรา
โอเค
ไปดูพระพุทธชินราชบ้านอ้ายหรือเปล่า
อ๋อ
ฟันแท้คำที่พอยังทำอยู่
อ๋อ
วันนี้เรา เอ่อถ้าผม
ยื่นไปแล้วอะรอบหนึ่งอะไปดูในยื่น
วันเสาร์ว่างผมจะทำ
พวกแกพวก
ติดดาวดิ
ฐานการทูตของเทพ
แก ขอคำ
ของพี่พยอน
ขอคำอวยพรหน่อยขอคำอวยพรหน่อยสัปดาห์หน้าต้อง present โครงงานวิทยาศาสตร์กูเขาดุมาก
พี่พยอนครับ
ขอให้โชคดีจงมีชัย
พี่พยอนครับ
นึกถึงพระโอเพ
โชคดี
ต้องเอาไปแสดงในนิทรรศการซะด้วย
นไฮเมอร์ไว้เพื่อน
<laughs> ขอฟังแดงแลน
นึกถึงพระโอเพนไฮเมอร์
ส่งเข้านอนหน่อย
อะไรนะครับผมพี่
น้องแดงแลน เอาปากเข้าใกล้ไมค์หน่อยพี่อยากได้ฟังเสียงชัดๆส่งเข้านอนหน่อยจะไปละ
เอ
นี่นี่เดี๋ยว่ผมส่งเข้านอน
อ ผมไม่ค่อยมีอะไรที่จะพูดมากแต่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งส่งลงไปในกลุ่ม
อนาตปัจชัยเยมณิเทเทนา
แล้วก็
เพราะฉะนั้นผมจะ
แต่ก็
เอาสิ่งที่ เด่นๆในจังหวัดผมมาแล้วกัน ไปดูพระพุทธชินราชบ้านผมซะ
ครับ
รออย่างเดียวรอเขาตรวจเอกสารยึดติดดาวส่งไปแล้ว
ครับ
ไปแล้ว
นะเสร็จแล้วเหรอแดงแลนด์ถึงพอนอนเสร็จแล้วเหรอ
ตื่น ตื่นตีสี่
ยังไม่นอนเลย
ยังครับ
ออกตีห้าไปวัดลาดบพิตร
ส่วนใหญ่จะนอนสามทุ่มครึ่ง
อ่ะไป
แต่พี่พาชรดันไลฟ์ เลยอย่าเพิ่งนอน
<laughs> เฮ้ยก็ดูตอนหลังก็ได้เดี๋ยวจะไปลง YouTube
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาฮานเอาฮานมาพอดีเลยขอพูดกับเขาครั้งสุดท้ายก่อนเอาฮานแกโดนลบเพราะว่าแกใส่เอกสารผิด เอ เอ็น เจ นะไม่ใช่ เอ เอ็น จี มีคนมาบอกเรา
อ่าเหรอ เดี๋ยวไปส่งใหม่
ต้องส่งใหม่ต้องเปลี่ยนจาก A
พื้นที่พื้น
N J เป็น A N G
พื้นที่ไม่มีใครแย่งหรอกเนาะ
มันเออไม่มีใครแย่งเหรอ
โอเคไปคุณไนท์คุณไนท์
ยังยังยังพี่
โอ้โอ้โอ้
โอเค Happy Birthday พี่พชรแบบไหน
Happy Birthday ครับ Happy Birthday ครับ
วันนี้ วัน
Happy Birthday
ขอ
นี้วันเกิด
ครับ
ให้มีความสุขนะครับ
จริงๆเหรอ
แค่นี้นะครับ แค่นี้นะ ไปเลยครับ
เฮ้ยน้องแดงแรงอย่าไปเชื่อ
อะไรเนี่ย
จังไหนนี่ไงพี่คนรักเครื่องบิน
วันเกิด ไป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 นอนดีกว่า
อ๋อ
โอเคครับ
บาย
เดี๋ยวน้องนอนดึกบ๊ายบาย
ทุกคนทุกคน
โชคดีคร
ผมจะขายแอร์
ครับ
ับ
บาร์
นอนหลับแล้ว
ไชน่า
ได้